เกมที่เราจะเล่นวันนี้ชื่อว่า Contexto นะคะ เป็นเกมที่ให้เราทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คือเกมอ่ะเขาจะสุ่มคำศัพท์ที่ถูกต้องมาหนึ่งคำ แล้วก็ให้เราทายคำเข้าไป เขาจะประเมินว่าคำที่เราให้ไปอ่ะมันเกี่ยวข้องกับคำที่เป็นคำตอบที่ถูกอ่ะมากแค่ไหน ยิ่งใกล้คำตอบที่ถูกเนี่ยตัวเลขมันจะน้อยลง เดี๋ยวเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวลองทำ challenge คำตอบให้ได้ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ มาเริ่ม เราเริ่มที่เอิ่มสุ่มเป็นสถานที่สถานที่สถานที่สูงมาก river แม่น้ำไหม ไม่ใช่ มีน้ำหรือเปล่า มีป่าไหม มีดินหรือเปล่า สถานที่ไม่ได้บอกอะไรเลย เป็นห้องปะ เป็นโต๊ะไหม เกี่ยวกับโต๊ะไหม เป็นโต๊ะ เป็นสถานที่ เป็นเก้าอี้หรือเปล่า เป็นไม่เป็นเก้าอี้ด้วย เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะ เกี่ยวกับอาหารไหม เกี่ยวกับชาหรือเปล่า เกี่ยวกับเครื่องดื่มไหม ไม่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม สถานที่บนโต๊ะ บนโต๊ะก็ถือเป็นสถานที่ เป็น เป็นอะไรดีอะ บนโต๊ะเหรอ เกี่ยวกับอาหารนิดหน่อย เป็นห้องอาหาร การกิน ไม่เกี่ยวกับการกินหรอ แต่อยู่บนโต๊ะ อะไรอะ ต้องเป็นของที่อยู่บนโต๊ะ เป็นหนังสือไหม Magazine Magazine ไม่ใช่ มีตัวหนังสือหรือเปล่า Easy ป่ะครับ อะไรครับเนี่ย งงมาก คือแบบไวเกิน ไปลองเล่นกันดูค่ะ ถ้าชอบก็ลองเล่นดูได้ แล้วก็ถ้าอยากดูคอนเทนต์แบบนี้เพิ่มอีกสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับ